Blood. You have been slain.
มาอีกแล้วทุกคนสำหรับคลิปนี้ทุกคนเนาะก็มาอยู่กันกับธามัสกับเดียรอสอีกคือเก่าทุกคนเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งเกมของเราเลยทุกคนเนาะสำหรับผู้นี้บ่ได้ธรรมดาเลย และนี่ก็เป็นโปรไฟล์เกมระหว่างอ่าสิมาเจอกับเบโนหนึ่งนี่นะเออ นี่ก็คือเลเวลเกมของเรานะทุกคนเนาะบ่ได้ธรรมดาเลยทุกคนสำหรับผู้นี้ทุกคนแต่ว่าเราจะจับอ่าเดียรอสมาเจอกับธามัสของเบโนหนึ่งนั่นเองเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าบ่ได้ลงคลิปไปนี่ก็ หลายมือเนาะทุกคนเนาะเป็นสิบมือเลยทุกคนเนาะเนื่องจากว่าทางช่อง YouTube ของเบโนหนึ่งนี่ได้เฮ็ดผิดกฎทุกคนเออเฮ็ดผิดกฎเล็กๆน้อยๆนี่แหละก็ได้โดนแบนไปเจ็ดวันนะเด้ทุกคนเนาะ อ่าซึ่งว่าทาง YouTube นี่บ่ให้มีการเคลื่อนไหวในเจ็ดวันนะทุกคนเนาะเออ รายการของบ่ได้ลงคลิปเลยมาก็เป็นเวลาสิบมื้อเลยทุกคนเนาะก็ถือว่าเกมนี้ทุกคนมาจัดให้มันๆเลยสำหรับเดียรอดกับธรรมานั่นเองเนาะทุกคนเนาะก็ต้องมารอติดตามมาในเกมทุกคนระหว่างสองตัวละครนี้อ่าสิเป็นจังไดเพราะว่าหลายคนก็ค้างคาใจว่าธรรมานี่สู้เดียรอดบ่ไหวนั่นเองทุกคนเนาะเนื่องจากว่าเดียรอดนี่ได้มีการปรับใหม่ขึ้นมานี่ก็โอ้โหเฮิมเกิมกันทีเดียวเลยทุกคนสำหรับเดียรอดกับธามัสเอาก็ทุกคนก็ต้องมาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะว่าธามัสสิกินเดียรอดได้หรือบ่หรืออ่าเดียรอดสิกินธามัสได้หรือบ่ทุกคนก็ต้องรอติดตามแต่หากว่าไผที่ว่ายังค้างคาใจทุกคนระหว่างอ่าธามัสกับเดียรอดนี่ทุกคนเนาะจะเอาเดียรอดมาเจอกับธามัสก็โอเคเนาะทุกคนเนาะยินดีต้อนรับทุกคนสำหรับอ่าเดียรอดกับธามัสเด้อทุกคนเด้ออ่ามาเจอได้ทุกคนเนาะอ่ายินดีต้อนรับเสมอทุกคนสำหรับธามัสเบโนหนึ่งอยากเจอกับเดียรอดหลายๆคนที่ว่าอยากค้างคาใจอยากมาเจอนะทุกคนเนาะอ่าต่อไปนี่ค่อนข้างที่ว่าอาจจะลงคลิปปกติให้ทุกคนได้เบิ่งทุกคนเนาะอ่าหลายคนที่ว่าอ่ามาพอเบโนหนึ่งอ่าแชทมาถามว่าเป็นหยังอ้ายคือบ่ได้ลงคลิปช่วงนี้เออเฮาก็บ่ฮู้สิอธิบายให้ฟังคือกันทุกคนเนาะบ่ได้เฮ็ดคลิปเลยแล้วก็มันก็ค่อนข้างที่ว่าบ่มีเวลาแน่ทุกคนเนาะแต่ว่าก็สิพยายามเฮ็ดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งรับชมนำกันทุกคนเนาะแต่ว่าในการฟาร์มนี้ทางเดียนลอสจะไปอยู่อ่าเลน อี เอ็กซ์ พี ก่อนเลยทุกคนเนาะเอาเนาะทุกคนเนาะปฏิหารส่งคลิปนี้แล้วทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสอง YouTube ให้เบนหนึ่งมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปแน่ทุกคนเด้อว่า support ให้กันและกันเด้อทุกคนเด้ออ่าเดี๋ยวเกมนี้ทุกคนเดี๋ยวขอฝากเพิ่นก่อนสำหรับต้นเกมทุกคนเนาะมาจังหวะนี้ทุกคน จังหวะนี้เลเวลสี่ทุกคนเราสิเอาเลยหรือบ่จังหวะนี้โอ้โหน่าจะบ่ไหวถ้ามาดแน่นอนจังหวะนี้เดียรอดนี่บ่จังหวะนี้โอ้โหจัดอันนี้ปลอมเลยจังหวะนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโคตรสวยเลยทุกคนจังหวะนี้เดียบร้อยเลยทุกคนโดนปลอมยิงแต่ก็เป็นทางเดียรอดที่ว่าเก็บไปได้ได้คิวแรกนะเด้ทุกคนเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังทุกคนเนาะในเดียวฟ้ามืดก่อนอีก มาจังหวะนี้ทุกคนเนาะเปิดอันตีเขาไปใส่เลยจังหวะนี้เดียรอดสินี้บ่หรือสิเอาจังหวะนี้โอ้โหโดนเสียบมาหนึ่งทีแต่ว่ากาบ่มีแก้แค้นทั้งสองคนทุกคนบ่ฮู้ว่าสิไว้เดียรอดหรือบ่จังหวะนี้ว่าจะได้โอ้โหเรียบร้อยทุกคนถือว่าโดนทางเดียรอดที่ว่าตุยธามาสไปได้อีกคือเก่าทุกคนบ่ไหวเลยทุกคน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทาเลทเกมก่อนทุกคนเนาะเออแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็สู้บ่ไหวเลยทุกคนบ่ไหวเดียรอดเลยสำหรับต้นเกม อ่าเดี๋ยวขอฟาร์มเก็บเครื่องเก็บของแล้วก่อนทุกคนเนาะเอาเป็นว่าทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของเบโนหนึ่งนั่นเลยได้ทุกคนเด้อถือว่าเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ก็ขอฝากกันไปก่อนทุกคนเนาะใครที่ว่าค้างคาใจทุกคนอยากเอาเดียรอดมาเจอกับธามัสของเบโนหนึ่งนี่ก็ยินดีต้อนรับเนาะทุกคนเนาะอ่าพร้อมเสมอทุกคนนะถ้าหากว่าใครที่ว่าอ่าดินเดียรอดโหดนะมั่นใจที่ว่าเดียรอดจะเอาชนะทุย มั่นใจที่ว่าเดียรอดจะเอาชนะธามัสได้นี่ก็โอเคเนาะทุกคนเนาะมาเจอได้ทุกคน อ่าแต่ว่าตอนนี้นี่ขอฟาร์มมาไปก่อนทุกคนเนาะเอาเป็นว่าตัดไปตอนที่ว่าเฮาอ่าเจอกันเลยนะทุกคนเนาะสลับเดียรอดกับธามัสนี่ทุกคน เอาเนาะทุกคนเนาะมาจังหวะนี้ทุกคนสลับเดียรอดกับกดอีโมจิมาแต่ไกลเลยว่าไงไอ้น้องชายเอ้ยจังหวะนี้ว่าจะได้โอ้โหโดนเสียไปเกือบหมดเลยทุกคนแต่ว่าเปิดอันตีขึ้นมาจังหวะนี้เกือบหลุดแต่กลับมาได้จะได้จังหวะนี้เดียรอดสิไหวหรือบ่สิไหวหรือบ่เดียรอดอื้อหือเรียบร้อยเลยนะทุกคนเนาะถือว่าเป็นทางเขาถือว่าเก็บไปได้ทุกคนแต่ว่าสำหรับสกอร์นี่ก็ สองหนึ่ง ไปแล้วทุกคนเนาะที่ว่าอาจสิโดนธามัสตุยบ่สำหรับเดียรอดเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็ต้องรอติดตามเบิ่งทุกคนแต่กีนเราน่าจะมั่นใจพอสมควรเลยทุกคนที่ว่ามาเจอกันเลเวลเจ็ดเนาะทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเนาะสำหรับเกมนี่ก็คือกติกาของเราก็ว่าหาคิวจบนะทุกคนเนาะบ่ฮู้ว่าอ่าเราสิใส่แบบว่ากดหันต้นเกมหรือบ่อันนี้ก็บ่ฮู้ทุกคนเนาะแต่ว่ากดบ่ได้นี่ก็โดนตุยแน่นอนทุกคนสำหรับเดียรอดอันนี้ทุกคน เอาแต่ว่าตอนนี้นี่สกอร์ของทีมของเฮาก็ถือว่าเออบ่แม่นสกอร์ทีมทุกคน <laughs> เฮามาลิ้นหนึ่งๆทุกคนบ่แม่นลิ้นทีมอ่าสำหรับสกอร์เฮาก็ถือว่าเฮาได้หนึ่งคิวไปทุกคนแต่ว่าสำหรับเราก็ได้สองคิวไปแล้วทุกคนสำหรับต้นเกมนั่นเองทุกคนเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าอ่าเฮานี่สินำไปเสมอได้หรือบ่หรือว่าสิโดนตุยแต่หนึ่งนี่หรือบ่เนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันเบิ่งทุกคนเนาะตอนนี้ขอฝากกันไปก่อนทุกคน มาทุกคนตัดไม้จังหวะนี้ทุกคนสลับเดียนรอดกะลีอยู่ในป่านี่ทุกคนโอ้โหเราใส่แบบลอยเอาทุกคนนะจังหวะนี้ใส่แบบดักเลยเอามาบนกันจังหวะนี้สู้กันอย่างสูสีลงมาเลยจังหวะนี้ว่าจะไหนโอ้โหกินกันบนลงกันเลยทุกคนเนาะถือว่าไปทางเขาถือว่าเก็บไปอีกคือเก่าทุกคนขนาดว่าโดนตุยก่อนนะทุกคนเนาะ โดนทางเดียนรอดที่ว่าเปิดธามัสก่อนนะเอทุกคนนะแต่ก็บอกเป็นอย่างทุกคนเนาะธามัสยินดีต้อนรับสำหรับเดียรอดนะจ๊ะ <laughs> เอาตอนนี้ก็ถือว่าสกอร์เฮาก็นำมา สองสอง ไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเนาะอีกสามคิวเองทุกคนนะอีกสามคิวก็ชนะไปแล้วทุกคนเนาะสำหรับอ่าธามัสหรือว่าเดียรอดนั่นเองทุกคนเนาะยังอีกคนสามคิวนั่นเองทุกคนเนาะเพราะว่ากติกาที่เราวางไว้ก็คือหาคิวจบนั่นเองทุกคนเนาะ มาจังหวะนี้ทุกคนโอ้โหเฮาว่ามาเอาบัฟที่นี่ทุกคนแต่ว่าเราน่าจะห่วงบัฟของเราทุกคนเอาอยู่ในป่าบ่จังหวะนี้จะได้โดนตุยแน่นอนจังหวะนี้บ่รอดแน่นอนเดียรอดสิไปไสจังหวะนี้จังหวะนี้เขาไปตุยอยู่ในบ้านเลยโอ้โหเรียบร้อยทุกคนถือว่าไปตั้งเบโนหนึ่งจึงว่าเก็บไปได้ทุกคนสลับเดียนรอดนะที่ทุกคน โอ้โหทุกคนเนาะเรียบร้อยกันเลยเดี๋ยวบอกเลยว่าแห้งจัดแน่นอนทุกคนในจังหวะนี้เราบ่กล้าออกจากบ้านแน่นอนทุกคนบอกว่าทั้งเฮาที่ว่าอ่าได้ฟาร์มเครื่องนำไปก่อนนี่ทุกคนเนาะถ้าว่าสู้นี่เราก็น่าจะบ่ไหวแน่นอนทุกคนเนาะเอาเป็นว่าปล่อยให้เราฟาร์มเครื่องจำกันไปก่อนทุกคนถ้าหากว่าสิถ้าเรามาเอาเลยนี่น่าจะบ่ไหวอยู่แล้วทุกคนเราน่าจะบ่เอาอยู่แล้วเพราะว่าอ่าเฮาที่ว่านำเครื่องก่อนนี่ทุกคนเนาะเครื่องเฮาที่ว่าฟาร์มขาดไปเลยทุกคนเนาะเอาเป็นว่าให้เราฟาร์มให้โอกาสให้เราฟาร์มเครื่องจำกันก่อนทุกคนเนาะจึงมาเจอกันทุกคนเนาะโอเคทุกคนเนาะเดี๋ยวรอติดตามไปเบิ่งตอนที่ว่าเครื่องเฮาจับไปที่เหียมหอยแล้วทุกคนสำหรับเดียรอกับทำมาทุกคนเอามารอลุ้นมาด้วยกันทุกคน
Our turret is under attack.
มาทุกคนหลังจากที่เราฟาร์มกับมารถดนมาแล้วทุกคนแต่ว่ามาจังหวะนี้อดบ่ไหวเลยทุกคนเราเลเวลสิบสามทุกคนเครื่องยังบ่ทันจำเถื่อทุกคนเนาะจัดกันเลยจังหวะนี้เราหนีบ่หนีบ่จังหวะนี้บ่รอดแน่นอนทุกคนเรียบร้อยทุกคนโอ้โหถือว่าเป็นเฮาตุยถึงบาเลยทุกคนเนาะหลังจากที่เฮารอรอให้เราฟาร์มมารถดนเลยทุกคนเนาะแต่ว่าบ่ทันจำเถื่อเฮากับแมงหาวนะทุกคนเนาะได้เปรียบแล้วก็อยากเอามันได้เปรียบเลยซะเอามาจังหวะนี้เครื่องเราก็จำแล้วทุกคนเนาะเราว่าพร้อมบ่เออเฮานี่ถามเราว่าพร้อมบ่แต่ว่าเราว่าอยู่เลนกลางนี่ทุกคนเนาะเฮาก็โอเคมาถ่ายอยู่เลนกลางเลยทุกคนแต่ว่าตอนนี้บ่ฮู้ว่าเราอยู่ไสนี่เออมายืนถ่ายอยู่นี่เรามาแล้วจังหวะนี้ว่าจะได้ออกมาเลยบ่จังหวะนี้มาจัดเลยมาเดี๋ยวมาเปลี่ยนเครื่องก่อนจักหน่อยทุกคนนะสำหรับเครื่องก็จะประมาณนี้ทุกคนบ่ได้มีอีหยังหลายทุกคนเฮาจะออกเป็นอ่าวายุภพทุกคนเนาะกันเล่าที่ว่าเราอ่าใส่อันตีของเรานะพอได้กดกันจักหน่อยทุกคนกันดาเมจจักหน่อยทุกคนเนาะอ่าแต่ว่ามาจะว่าเราอยากให้เฮาไปเอาเราอยู่ในคลิปเฮาเลยทุกคนแต่ว่าเฮาบ่เข้าไปนะทุกคนเพราะว่าเดียรอดมันโคตรเดือดเลยทุยมันโคตรเดือดเดือดทุย <laughs> มันโคตรดูเลือดแม่งโคตรแฮงเลยทุกคนถ้าหากว่าไปตีอยู่ในคลิปนี้ทุกคนเนาะเพราะว่าเฮานี่ก็อ่าฮู้พอสมควรแหละเออวันนี้ของเราเป็นจังไดทุกคนเนาะเฮาก็เลยบอกเขาไปจัดอยู่ในคลิปทุกคนแต่ว่ามาจังหวะนี้ทุกคนเนาะโอ้โหเราใส่แซ่แข็งนะทุกคนแต่ว่าเฮาบ่ทันเปิดอัลติมาจังหวะนี้เฮาก็กดวายุภพทุกคนเราก็เสียบนี่มาหลังจากนั้นคายวายุภพออกมาหัวไปซื้อดาบตัวใดเขามาจังหวะนี้ว่าจะได้เรียบร้อยทุกคนโอ้โหไปทุกคนแต่ว่าเก็บบ่ได้ทุกคนเลือดบ่ได้ลงเลยทุกคนเนาะโอ้โหแม่งเกินไปดิทุกคนแต่ว่าหลังจากนั้นเราก็ได้แชทมาบอกว่าอ่าถือว่าเจ้าเป็นคนที่ว่าเอาชนะไปแล้วทุกคนแต่ว่าหาคิวต่อไปนี่หลังจากที่หาคิวไปนี่ดินมวนทุกคนมาจากวันนี้ทุกคนโอ้โหจัดไปแบบโคตรมันเลยทุกคนเนาะเราบ่ได้ออกเกาะทุกคนบ่หัวเราประลองเครื่องบ่ได้ใดทุกคนเฮาก็บ่ได้ใส่อันตีเลยทุกคนเนาะเรียบร้อยเลยทุกคนเพราะว่าหลังจากที่เฮาได้หาคิวไปแล้วเราก็ว่าอ่าบ่ไปยังดินต่อเลยถือว่าเจ้าชนะไปแล้วอืมแล้วก็น่าจะมาลองเครื่องบ่เลยในอีกบ่ฮู้ทุกคนมาจังหวะนี้ทุกคนเฮาก็บ่ได้กดอันตีเลยนะทุกคนเนาะใส่แต่ว่าอยู่พบแก้แค้นเฮาก็บ่ได้เปิดเลยแบบหวานเจี๊ยบเลยทุกคนแม่งโคตรแฮงเลยทุกคนเนาะโอ้โหเรียบร้อยกันเลยทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นทางเบโนหนึ่งที่ว่าเป็นพายเอาชนะไปได้ทุกคนเนาะสลับเดียนเราก็ทำมาได้ทุกคนเนาะเอาทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เบโนหนึ่งเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อทุกคนเด้อเออที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปหน้าคลิปใหม่ๆที่ว่าทางเฮาจะลงให้ทุกคนได้เบิ่งได้รับชมนำกันนะทุกคนเนาะอ่าอย่าลืมกดติดตามมาแน่ทุกคนเนาะจะได้ก็เป็นกำลังใจให้ในเด้อทุกคนเด้ออ่าพ้อกันในคลิปหน้าอ่าเพราะว่าเฮานี่ก็บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเลยทุกคนมาพากย์เสียงนี่ก็อาจก็เกิดอาการแหน่เสียงอาจจะบ่ม่วนหรือว่าเสียงมีการเปลี่ยนแปลงบ่อันนี้ทุกคนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแน่เด้อทุกคนนะถ้าหากว่าจะได้เบิ่งคอมเมนต์แนวใดก็เออทุยถ้าหากจะให้ให้ <coughs> อืมเนาะบอกก็บ่ถูกถ้าหากว่าอยากให้เฮ็ดคอนเทนต์แนวใดทุกคนก็อย่าลืมคอมเมนต์ทุยอย่าลืมคอมเมนต์มาได้เด้อทุกคนเด้อโอ้ยตอนนี้บ่ไหวเลยทุกคนเนาะอ่าสภาพเส้นประสาทนี่ก็อ่าความตอบรับของสมองนี่กับการเว้านี่บ่ค่อยเลือนบ่ค่อยไหลปานใดทุกคนเนาะตอนนี้นี่โอ้ยทุกคนเอ้ยเมื่อยเด้ทุกคนเอ้ยเฮ็ดคลิปลงไปก็บ่มีคนเบิ่ง <laughs> อยากให้เด้